ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามาเหนียวแน่นอย่างยาวนานนะหรือว่าจะเป็นสมาชิกที่เพิ่งจะสมัครเข้ามาใหม่ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะก็ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตุ้ยทีวีสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่ารอติดตามดูอยู่นะครับขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณยามาดะโกจิโร่ที่ donate ทาง True Wallet เข้ามาบอกว่าขอบคุณครับที่รีวิว ST1 ก็ขอขอบคุณด้วยนะขอขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณครับ
This isn't what Miles Dyson wanted, but it's too late now.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันกับ Object 703 เวอร์ชัน2 หรือว่าปืนคู่นะครับ Heavy Tank ของโซเวียต tier 8 นะครับปืนคู่ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่าโคล่าโพลิกานะครับผมเรียกโคล่าแล้วกันนะครับก็มาเล่นใน map สำนักสงฆ์เกิดทางฝั่งเหนือ อยู่ในห้อง tier 9ด้วยนะครับ tier 8 tier 9ไม่มีจอนแล้วก็ ไม่มีจอนเกิดทางฝั่งเหนือบอกไปแล้วเนาะบอกไปแล้ว เท่าที่เห็นนี่โคล่าใส่ตัวปรับเสถียรมาใส่เทอร์โบมานะครับแล้วก็เพิ่มเลือดมานะครับใส่หัวส้มนะเพิ่มเลือดมา ในเกมนี้ก็วิ่งนำมาเลยครับวิ่งนำ tier 9มาด้วยนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับ มี mark ที่ปลายกระบอกปืนมาด้วย2 mark มาถึงนี่มาตั้งปืนรอชาร์จรอเลยฮะ แหมใครวิ่งผ่านนี่ จะได้ชาร์จยิงได้นะครับ ด้วยตัวเองนี่วิ่งมาอย่างรวดเร็วนะ รอนานนิดนึง <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่ยังไม่มาเลยชาร์จรอจนเมื่อยนิ้วหมดแล้วเนี่ย ไม่มีมาเลยนะ แหม แต่ว่าวิ่ง มายังไงก็ไม่รู้ครับ ศัตรูไปโผล่ข้างบนครับไอรอนอาร์นี่แล้วก็ BZ176 โคล่าก็เลยดันเลยฮะเจอแล้วครับ ST1 โอ้ยโดนเข้ามาแค่ track โอเคอยู่ครับ แค่ track เหลือง แล้วก็โหลดใหม่ครับเป็นลูกทองลูกฮีท รอโหลด รอโหลดครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ ซัดเข้าไปเต็มๆครับ
Reporting penetration.
VK 100แล้ว VK 100ถลามาเลยครับโอ้โหโดนสวนมา300ครับ ตัวเองซัดเข้าไป400โอเคอยู่ครับจิกหัว ST1 ไปครับ378แล้วก็เชิดเชิดเพื่อที่จะบล็อก VK 100 VK 100เลือกยิงแหมเลือกยิงไม่ถูกครับ สุดท้ายก็บล็อกได้ครับแล้วก็ลงมาจิกหัวอีกที
Penetrated them.
390ด้วยลูกทองครับ เอาไปอีกนัดหนึ่ง รอโหลดไหม เหมือนจะรอโหลดครับ รอโหลดแล้วจิกหัว คมๆครับ 413อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่นอน
Enemy armor penetrated.
แหมไม่ครับ ยังไม่ยิงครับรอโหลดครับ ใจเย็นดีจริงๆแล้วก็เรียบร้อยครับ
I got them.
อ้าวบล็อก ST1 ได้ด้วยครับเพจล่างเข้าไปครับเรียบร้อยครับ
The object is out of action.
ตรงนี้ครับ2 คิวไป ทั้ง VK 100ทั้ง ST1 แหมคันนี้นี่มัน โกงได้เรื่องจริงๆนะ แข็งดีจริงๆครับ BZ 176เพจล่างครับ เต็มๆครับ390แล้ว โคล่ากลับฐานครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ดันมาแล้วครับมาถึงฐานแล้วครับโอ้โหสกอร์ตอนนี้5-11ครับ ย่ำแย่สุดๆบอกเพื่อนบอกว่า อย่าบุกนะครับแค่ defense เท่านั้น โอ้โหเหลืออยู่แค่4คนครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือเป็น10ตอนนี้โหลดเป็นลูกธรรมดาครับ มีคนไป cap แล้ว2ต้องรีบกลับอย่างไว จะเอ๋เจอโปเกโต้ครับ1นัดเข้าไปครับ414เหลืออีกนัดหนึ่ง เอาไปกินเรียบร้อยครับแล้วบล็อกได้ด้วย3คิวไปครับ โอ้โห ล้อโหลดครับ อย่างน้อยก็1นัดก็ยังดีครับ มีคนแคป2ตอนนี้เหลือเวลาอีก15วิ เจอแล้วครับ K91PT เอ้าบล็อกได้ครับแล้วก็ซัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ reset ได้ครับอีกนัดหนึ่ง Object 777แต่ว่าเขาหายไปซะก่อน เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ Object 777 365ครับสวยๆครับแม่ มา reset ได้ทันเวลาจริงๆแล้วก็บล็อก Object 777ได้ด้วยนะ แล้วก็ blind เมื่อกี้น่าจะโดนอยู่นะ น่าจะโดนนะครับ ดึงรถออกมาไกลๆพุ่มนิดนึงครับ แล้วก็มาเล่นจุดนี้ครับขยับออกมาอีกนิดนึง เห็น K91 ครับชาร์จรอเลยครับแล้วก็ โอ้โห สวยๆครับเข้าทั้ง2นัดครับ718เก็บไปคิวหนึ่งเป็น4คิวแม่ กะเวลาได้พอดีเลยนะครับ แม่ คนนี้นี่มือโปรจริงมือโปรจริงๆกะเวลา timing ได้ดีมาก สกอร์10-11ครับโอ้โหตีตื้นขึ้นมาเยอะเลยนะ เยอะมากเลยนะ มีเพื่อนครับเป็น M6A2E1 หรือว่า Mutant นี่วิ่งไปตรงกลางนะเมื่อกี้โคล่าก็ลังเลว่าจะเล่นตรงกลางดีไหม แต่ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วครับ มาเล่นลายเดิมครับ เพื่อนเล่นลายด้านบนนะส่วนโคล่าก็ลงมาข้างล่างครับ เพื่อที่จะเคลียร์ทางนะเดินมาก็ชาร์จมาด้วยเผื่อจะเจอกับสกอร์เปียนจี แต่ตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของเลือดนะเลือดเหลือเยอะเลยนะครับ ลดไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ใส่หัวส้มเพิ่มเลือดมาด้วยนะครับโอ้ มีเพื่อนเห็นชาริเทียครับอยู่ตรงกลางสำนักสงฆ์เลย10-12ครับสกอร์ตอนนี้ เห็นอยู่นิดหนึ่งนะครับยิงได้ ครับโอ้ชาร์จเลยครับ ชาร์จเลยครับระยะนี้ ได้ครับ2นัดเข้าเต็มๆครับ778โอ้โห เลือดลดหวบบอกเลยว่าเลือดลดหวบแม่ยังมีสกอร์เปียนจีอยู่ที่ฐานอยู่นะครับแล้วเขาคิว ชาริเทียนี่คิวเพื่อนเราไปแล้วด้วยทำให้ตอนนี้10-13ครับ ชาริเทียอีกสักนัดหนึ่ง อยู่ไหม แต่ว่าระยะมองนี่มองไม่เห็นนะ เหลืออยู่2คันครับทีมของโคล่าเหลือโคล่านี่แหละแล้วก็คอนเคอร์เลอร์ซึ่งเลือดของคอนเคอร์เลอร์ เหลืออยู่หน่อยเดียวครับเหลือไม่เยอะนะ กลับไปที่ฐานครับ มีสกอร์เปียนจีอยู่ แต่จะมองเห็นหรือเปล่า โผล่หน้ามาดูครับ ไม่เห็นนะแต่ว่าไฟติดครับเราไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นเรานะ เราไม่ได้มองดีขนาดนั้นนะ แล้วเขาก็พลางดีด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ Scorpion G ก็พลางดีกว่าคันนี้แน่นอนครับ เอายังไงดี ไม่มีคนเปิดให้ซะด้วยนะครับ อาจจะต้องล่อให้เขายิงเข้ามานะครับ แล้วโคล่าก็ทำประมาณนั้น ยิงไปทีนึงครับบลายไปทีนึงด้วย ยังเหลือเวลาครับเหลืออีกเยอะเลยนะ6 นาทีกว่าๆ ออกมาคราวนี้ ไฟไม่ติดครับ บลายไปตามพุ่ม เอ้า มาเจอข้างหลังครับ Scorpion G อีกคันหนึ่งนะอยู่ข้างหลัง Conqueror เราก็เก็บไปครับโอเคครับแต่ว่ามี T30 มาด้วยครับ แม่โดนแล้วฮะ T30 ครับ1นัดเข้าไปครับเอา track ไปครับ
Target.
เหลืออีกนัดหนึ่งครับ เลี้ยงไหมเอ่ยเลี้ยงครับ อ้าวบล็อกได้ครับบล็อก T30 ได้ครับ โหลดเสร็จนัดหนึ่งครับเรียบร้อยเหลืออีกนัดหนึ่งครับ โอ้โหโอ้โหโชคดีมากครับ
Accuracy decreased.
T30 ยิงเข้ามาแค่ปืนเหลืองๆรอโหลดครับแล้วก็382ไปครับอีกนัดหนึ่งครับจบไปเลยครับบล็อกได้แล้วด้วยนะโอ้สบายครับ เก็บ T30 ไปครับ5 kill แล้วก็มีคนไป cap 2คันนะครับ น่าจะเป็น Scorpion G แหละ1คันนะครับ อีกคันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็น Charioteer หรือเปล่าเพราะว่ามาเชียนเนี่ย อ้าวเห็นครับเห็น Charioteer นะ แล้วโคล่าก็ลงเลยครับ แล้วไฟไม่ติดด้วยโอ้โหจังหวะดีมากครับจังหวะลงมาเมื่อกี้นี่เป๊ะมาก จังหวะดีมากครับลงมาแบบไม่มีใครเห็นนะครับ โผล่ขึ้นมาตรงนี้ต้องเห็นแล้วล่ะนะฮะ เก็บคันนี้ก่อนเลยครับ Charioteer ก่อนเลยครับ
For your cooperation.
เป็น6 kill ครับเหลือคน cap คันเดียวครับ รอโหลดครับขึ้นมา เลือดตัวเองมีอยู่ 1,300 นะซึ่ง Scorpion G อยู่700นะ ก็ได้เปรียบอยู่ครับ เอ้าบล็อกได้แล้วก็ชาร์จครับโอ้โหทีเดียวอยู่ครับ
Eliminated.
719 7 kill ครับโอ้โห โหดเอาเรื่องนะ คือเมื่อกี้นี่เขาตั้งใจแหย่หน้าให้ Scorpion G ยิงเลยนะครับ แล้วสกอร์เปียนจีก็หลงกลยิงจริงๆด้วยนะบล็อกได้นะสบายๆเลย แม่เลือดนี่ไม่กระดิกเลยนะหลังจากที่โดน VK 100ยิงเข้าไปนี่เลือดไม่ลดเลยนะครับ เอาเรื่องจัดๆนะ เหลือขั้นสุดท้ายครับเมาเชียนซึ่ง last spot ยังอยู่ที่ฐานอยู่เลยถ้าให้เดาก็น่าจะ AFK นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะต้องไปดูครับ ถ้า AFK ก็แหมสบายนะครับ งานนี้สบายครับ เวลามีเหลือเฟือครับ3นาทีครึ่ง7 คิวไปแล้วด้วยนะครับ อีกคิวหนึ่งก็เลดลี่วอเตอร์แน่นอนครับ เมาเชียน ตอนนี้ที่โหลดอยู่ก็เป็นลูกทองครับเหลืออยู่8นัด ลูกฮีท ขึ้นมา โอ้โห อย่างนี้ AFK แน่นอนครับ โอ้โหนัดนี้ไม่รู้ยังไง <laughs> ใกล้ขนาดนี้ยังจะดินอีกเหรอ แม่ AFK ครับแต่ว่าเหลือเลือดอยู่แค่ 1,300 ครับ ก็เอาไปครับ 1,300
Enemy armor penetrated.
จะเอาฟาดินยังได้นะเวลามีเหลือเฟือครับ โหลดครับ
The shell hit the target.
เหลืออีก 400อีกสัก ไม่เกิน2นัดแน่นอนนะไม่เกิน2นัดแน่นอน อีกนัดเดียวครับนิ่มๆครับถือว่า เป็นรางวัลนะครับเป็นรางวัล ยิงทิ้งยิงขว้างไปก่อนนะฮะ เอาฟาดินน่าจะเอาฟาดินไหม น่าจะเอาฟาดินนะบอกพิมพ์บอกเพื่อนแล้วเอาฟาดินเลยเอาฟาดินเลยครับ ยิงทิ้งทีละนัดเลยนะ เวลาเหลืออยู่1นาที46แล้วตัวเองแคปอยู่ด้วยนะ แคปอยู่ตอนนี้25วิครับ ต้องออกจากวงแคปครับ แม่งานนี้นี่ เซตเลยนะ เซตเอาเหรียญเลยครับ โอ้โห ถ้ามันมีเวลาเหลือขนาดนี้มันทำได้นะมันทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เวลาเหลืออยู่1นาที10ก็น่าจะได้อยู่นะ ก็น่าจะได้อยู่นะ เหลืออีก50วิ น่าจะปิดด้วยลูกฮีทนะครับ เหลือลูกฮีทไว้นัดสุดท้าย ตอนนี้โหลด HE ครับ ยิง HE ทิ้ง เรียบร้อย แล้วไม่ใช่ว่ายิงนัดนี้เด้งอีก <laughs> ฟาดินแน่ๆนะ เรียบร้อยครับแม่ เซตเอาเหรียญเลยนะ <laughs> 8 คิวไป ในเกมนี้ก็เอ็มแตกไปนะครับ เรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่าเลือกเหรียญเลย เป็นการเซตเอาเหรียญเลยนะครับ โอ้โห ได้เอ Tanker นะครับ ได้เลลี่วอเตอร์นะครับ 8 หรือ 9 คิวก็จะได้เหรียญนี้นะครับ ฟาดินครับ ใช้กระสุนนัดสุดท้าย คิวศัตรูคันสุดท้ายได้นะครับ ถึงจะได้เหรียญฟาดิน ซึ่งเป็นการเซตขึ้นมาเลย เพราะว่าเขา AFK High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่นะครับ Defender ครับผู้ป้องกันไป reset ฐานตัวเองก็จะได้นะครับ คู่เฮดใจเย็นนะครับ Steel Wall ครับกำแพงเหล็ก แล้วก็ High Caliber Top Gun นะครับ Top Gun 6 kill ขึ้นไป ซึ่งในเนี้ยได้ถึง 8 kill นะครับ ได้เงินมา 403,000 ค่าประสบการณ์ 24,260 ชื่อในเกมชื่อโคล่าพอยสกานะครับ ยิงไปทั้งหมด 9,180 damage นะครับ โอ้โห เป็น tier 8 ที่โหดมาก 8 kill อีกต่างหากนะครับ ค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ 2,651 โอ้โห สูงจัดๆนะครับ ยิงไปทั้งหมด 40 นัด ก็คือยิงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าเป้า 27 นะครับ อาจจะเสีย hit ratio หน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ฟาดินมาค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็เจาะเกราะเข้าไป 26 นัดนะครับ damage รวม 9,001 บล็อกไปถึง 3,400 นะครับ แล้วก็มี assist อีก 799 บัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 1,800 นะครับ เพราะว่าตัวเองโดนยิงมาหน่อยเดียว แล้วก็ใช้ค่ากระสุนเนี่ยไปหมดเลยก็คือ 100,000แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 11,000 นะครับ เหลือเงินมาใช้ถึง 301,000นะโอ้โห โกงจริงๆนะรถก็โกงเล่นก็ดีนะ แล้วก็ยังแบบแหม อะไรจะขนาดนี้นะ หล่ออะไรขนาดนี้นะ โอ้นี่ก็เอามาฝากกันสำหรับ Object 703 เวอร์ชัน2 ที่แบบว่า ไม่ได้เห็นคันนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ได้ดูกันใน World Class Replay นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครอยากสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ หรือว่าจะส่ง Super Thanks ก็ยินดีเช่นกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ